คืบหน้าเหตุระเบิดคาร์บอมแฟลตตำรวจบันนังสตาผู้บังคับการพ.0.9 ลงคำสั่งย้ายผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบันนังสตาด้านผู้การยะลารอออกหมายจับคนร้ายก่อเหตุน่าจะไม่ต่ำกว่า2ราย จากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดคาร์บอมบริเวณด้านหน้าแฟลตที่พักของตำรวจสภ.บันนังสตาภายในเขตเทศบาลตำบลบันนังสตาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาส่งผลทำให้ครูตาดีก้าสอนศาสนาอิสลาม ถูกแรงระเบิดขณะขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านจนเสียชีวิตและทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเด็ก ผู้หญิงคนแก่ประชาชนทั่วไปที่ใช้ถนนหนทางไปมา และอาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวได้รับบาดเจ็บ 34 รายรวมทั้งทรัพย์สินได้รับความเสียหายจำนวนมากเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายของวันที่ 30 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมานั้น ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้วันที่ 4 กรกฎาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตำรวจตรีเสกสรรชูรังสฤษดิ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลากล่าวว่าตนเองได้มาเยี่ยมสามีและบุตรผู้เสียชีวิตจัดสรรเงินให้การช่วยเหลือเบื้องต้นถ้าเกิดสิ่งใดให้ตำรวจช่วยเหลือก็ขอให้บอกมาได้ นอกจากนั้นให้เงินกับโรงพักบันนังสตาเพื่อใช้ซ่อมแซมเบื้องต้นในตัวอาคารที่ทำการตอนนี้เร่งไปที่มาของรถและคนซึ่งทราบกันแล้วว่ามาจากจุดไหน ทางฝ่ายสืบสวนของทานโตกับยะลาและของสืบมั่นคงได้ร่วมมือกันได้คืบหน้าไปพอสมควรคงกำหนดแน่ชัดไม่ได้ว่าจะจับคนร้ายเมื่อไรเพราะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างที่รวบรวมพยานหลักฐานพอจะออกหมายจับได้ต้องขอเวลาอีกสักระยะหนึ่ง น่าจะไม่ต่ำกว่า2 ราย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเปิดเผยว่าวันนี้ทางตนเองพร้อมด้วยรองผู้บังคับการพจว.ยะลาได้มาเยี่ยมสามีและบุตรของผู้เสียชีวิตไปที่บ้านจัดสรรเงินให้การช่วยเหลือเบื้องต้น พร้อมกับนำกระเช้ามามอบให้ถ้ามีสิ่งใดที่ให้ตำรวจยะลาช่วยเหลือนอกจากนี้ก็บอกมาได้จะให้และไปเยี่ยม นอกจากนั้นก็ยังนำเงินมาให้ทางสภ.บันนังตาเพื่อใช้ซ่อมแซมเบื้องต้นในอาคารที่ทำการ ส่วนความคืบหน้าทางคดีนั้นเล็งไปที่ที่มาของรถและคนซึ่งทราบมาแล้วว่ามาจากจุดไหนจุดนั้นทางฝ่ายสืบสวนของบันนังสตากองกำกับสืบสวนยะลา สืบมั่นคงได้ร่วมมือกันลงรายละเอียดคืบหน้าไปสมควรรายละเอียดขอให้ข้อมูลในภายหลังตอนนี้คงกำหนดแน่ชัดไม่ได้ว่าจะได้ตัวคนร้ายตอนไหน เพราะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานได้มาสมควรส่วนหลักฐานที่จะออกหมายจับต้องขอเวลาอีกระยะคาดว่าจะไม่ต่ำกว่า2 ราย รายละเอียดต้องขอเวลานิดหนึ่ง ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภาค 9 ลงคำสั่งย้ายผู้กำกับการบันนังสตา รองผู้กำกับการและสารวัตรป้องกันปราบปรามบันนังสตาหลังเกิดเหตุคาร์บอมหน้าแฟลตตำรวจ โดยมีรายงานว่าพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ได้มีหนังสือคำสั่งให้ย้ายข้าราชการตำรวจสภ.บันนังสตา จังหวัดยะลาย้ายไปช่วยราชการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยคำสั่งสปก.ตำรวจสน.ที่สย. 2567 ลงวันที่ 2 กรกฎาคม 2567 ประกอบด้วย 1. พันตำรวจเอกรณสุรวิทย์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบันนังสตาจังหวัดยะลาให้ไปรักษาราชการแทนผู้กำกับการบก.สสจชต. 2. พันตำรวจโทกิตติทัศน์กันฉาย รองผู้กำกับการปสภ.บันนังสตาจังหวัดยะลาให้ช่วยราชการสปก.ตำรวจสน.เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามที่ผู้บัญชาการก.0.4 รองผบ.สปก.ตำรวจสน. 1 มอบหมาย 3. พันตำรวจโทสมจิตหิ้นเพชร สารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.บันนังสตาจังหวัดยะลา ช่วยราชการสปก.ตำรวจสน.เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามที่ผู้บัญชาการพ.ส.รองผบ.สปก.ตำรวจสน. 1 มอบหมาย 4. พันตำรวจเอกพรหมพัฒนาสนิทศรี รองผู้บังคับการสฟรก.9 ให้ไป รักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบันนังสตาจว.ยะลาอีกหน้าที่หนึ่ง